นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับท่านดำรง พุฒตานะครับ ก็อยากจะสอบถามท่านนะครับ เกี่ยวกับ ทิศทางของฮาลาลในประเทศไทยปัจจุบันนะครับผม
ปัจจุบันนี้เราเป็นผู้ผลิตอาหารฮาลาลผลิตภัณฑ์ฮาลาลออกส่งไปนอกประเทศเนี่ยก็ อันดับที่ 11 ของโลกนะครับ แล้วมันก็โตขึ้นทุกปีที่โตขึ้นทุกปีเพราะว่าประชากร ของโลกนี้มันโตขึ้นโตขึ้นนะฮะ เรามีประชากรทั้งหมด 8,000 ล้านคนในขณะนี้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย จะมีมุสลิมเป็น1 ใน 4ของประชากรทั้งโลก เพราะฉะนั้น ในเมื่อมุสลิมต้องใช้ผลิตภัณฑ์ฮาลาล ซึ่ง มันเป็นวิถีชีวิต มันก็จะส่ง ผลให้ผลิตภัณฑ์ฮาลาลไม่ว่าจะเป็นอาหารฮาลาล cosmetic ฮาลาลนะฮะพวกเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยประเทศไทยเราก็กำลัง โตในธุรกิจเหล่านี้ครับผมคิดว่าแนวโน้มมันดีมากครับ ก็อยากให้รัฐบาลให้ความสนใจกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงอุตสาหกรรม ในให้เข้าใจว่าคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขาก็ต้องใช้เครื่องสำอาง ที่มันถูกต้องตามหลักศาสนา
ครับผม
คือไม่มีส่วนผสมของสิ่งที่ศาสนาห้ามนะฮะ
ครับ
อย่างเนี้ยปัญหานี้ในประเทศไทยเราผลิตได้ นะครับ แต่ว่ายังไม่แพร่หลายมากนัก ถ้าเผื่อได้รับการสนับสนุนช่วยเหลืออย่างดีจากทางรัฐบาล ผมคิดว่าสามารถที่จะนำรายได้เข้าประเทศได้มากครับ
ครับอยากให้ท่านฝากเชิญชวนให้คนมาเที่ยวงานนี้หน่อยนะครับว่ามีได้รับอะไรบ้างในส่วนงานนี้ครับ
คนที่จะมางานนี้มันมีถึงวันที่ 7 วันนี้วันที่ 5นะ 6 7เนี่ย
ครับผม
มาท่านก็จะได้สัมผัสได้มาเข้าใจเรื่อง cosmetic ฮาลาลเครื่องสำอางฮาลาลเครื่องประทินผิวอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับสองที่สำคัญคือถ้าท่านสนใจอยากจะทำธุรกิจนี้เนี่ยที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่า matching เอาท่านมาเจอกันกับผู้ จากโรงงานที่ผลิตเครื่องสำอางเช่นท่านอยากขายเครื่องสำอางแต่ท่านไม่รู้ว่าไม่มีโรงงานเนี่ยจะไปเอาโรงงานที่ไหนทางเราเนี่ยทางงานเนี่ยหาโรงงานให้ได้
ครับ มาที่นี่หมดเลย
หาการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ได้นะฮะแล้วก็อาจจะ
ครับผม
เรื่อง การตลาดให้ด้วย
แนะนำให้ด้วย
ฮะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าท่านมีความตั้งใจอ่ะที่เขาเรียกว่า มี passion อยากทำเนี่ยนะครับกับต้องมีเงินด้วยนะฮะ
ครับผม
ก็น่าจะเป็นธุรกิจนี่ถ้าผมยังหนุ่มๆอยู่หรือผมหนังสือคู่สร้างคู่สมยังอยู่นะฮะผมก็อยากทำครับ
ครับผมยังไงขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ